สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ Kubota SR-J สามนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นกระบะให้ดูนะครับ ข้างหน้าแล้วจะขึ้นแนวไหน คือบ่อนั้นครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ก็ได้ ลงข้างล่างเอาใส่ใส่เกียร์ตามสุดแล้วก็ได้ครับ ขาจองเนี่ย เสียโคจะขาจองเนี่ย ครับ ใส่ขาคมหลังเนี่ย เรื่องแน่นอน
เรื่องจาก ยาวมายาวมา
วิดีโอขึ้นรถนะครับ
ของเขาอยู่แล้ว เรื่องเรื่อง
กระบะดีแม็กแคปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกัน
หยุดพอได้เนี่ยมันไหลถ้ามันหยุดน่ะ เอาขึ้นไปมันนี่ ใครจะขึ้น
เอาดิล่ะ
ขึ้นเลยเนี่ย
มาที่ล่ะ ยาวมายาวมา ยาวยาวยาว เอ็กเอ็กเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็ก ยอยอยอ
เรียบร้อยนะครับเป็นง่ายๆ ไปครับครับ โอ้ครับผม <laughs> แข่งก็จะเอาไว้ใส่เนาะ
ไอ้พูดไปใส่ละ
อ๋อ
ครับไม่ได้ไปซื้อกันไหม
แมนแมนครับ มันจะขึ้นง่ายเนาะครับเนาะ เพราะมันต้องขึ้นแนวนะรถรถพวกนี้ถ้ามันถ้ามันต้องขึ้นมันเดืองนะครับ ปล่อยมันยางไปเองมันหลด เรียบร้อยนะครับ
ไปขี่มาแล่นแล่นบอกไม่รู้ไปมาเก็บตัวรถเนาะมันแล่นเนาะ
อะไรนะครับ
ไปขี่มามันแล่นเนาะเขามามัดอ่ะ
อ๋อมันในมัดบ่
บ่เลยอ่ะ
ใครต้องมาตวนรถจอดอยู่กลางทางเนาะ
ตนคอสะพานแล่นเนาะ
เอา
เกือบละ
เสียวเถอะเด้ ไปมัดมัดซะก่อน มัดซะก่อนเสียโค ครับ Kubota SR-J สามนะครับรถใช้ภายในครัวเรือนนะครับ คันนี้จะส่งเลยนะครับ ยังไม่ได้โพสต์ขายเลยนะครับ จะให้ดูนะครับแท็กใหม่นะครับ ตัวนี้แท็กใหม่เลยนะครับ สภาพถือว่าสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็ขายก็ตามสภาพเลยนะครับ นี่นะฮะ ร่องตัวนี้นะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ โซ่ตัวนี้ยังยังไม่ทันได้กัดร่องนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ สีสุระนะฮะ หูกระต่ายเด้อเสียโค หูกระต่ายเด้อเสีย มันบ่อยู่เลยนะ แกออกไม่รอด คืองามแต่เนาะคันนี้เนาะ ครับสวยมากนะฮะ ดูเบาะนะครับเบาะก็ยัง ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีตัวสับฟางด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ยนะฮะ ตัวสับฟางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเอาสักหกนาทีพอนะฮะ เออ ไม่ได้ถอดดีกว่าเนี่ย ไม่ถอดไม่ได้นะครับปิวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปนะครับกับ Kubota SR-J สามนะครับรถเกี่ยวขนาดเล็กใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ หรือว่าสนใจรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กนะครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สอง หก สาม หก สี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปนะครับ กับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับ